สวัสดีสมาชิกทัศนะเซียนเอกคนนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ คู่ระหว่าง เลเวอร์คูเซ่นพบกับอตาลันตา คู่นี้แข่งที่สนามกลางนะครับ สนามอาวิวาสเตเดียม มาดูทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ยอดทีมจากเยอรมัน แชมป์บุนเดสลีกาปีล่าสุด ผลงานยอดเยี่ยมมาก ไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ สถิติห้านัดหลังสุด ชนะสี่เสมอหนึ่ง ทางฝั่งอตาลันตา ยอดทีมจากอิตาลี อยู่อันดับที่ห้าของลีก ทะลุถึงรอบชิงได้สำเร็จด้วยการผ่านลิเวอร์พูลและมาร์เซย์ นัดนี้ใส่สุดแน่นอน สถิติห้านัดหลังสุด ชนะสี่แพ้หนึ่ง การจัดทัพวันนี้เลเวอร์คูเซ่นมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าตัวจบสกอร์ส่ง พาทริกซิก เติมเกมลุกด้วย ฟลอเรียนเวียต โยนัส ฮอปมัน คุมเกมแดนกลางวาง กรานิตซาก้า คู่กับ ปาลาซิออส วิงแบ็กซ้าย อเล็กกิมาโด วิงแบ็กขวา ฟริมปง แผงหลังสามคนส่ง โยนาธานทา ปีเอโร อินกาปีโนปีเอ ออสมอน ทับโซบา ผู้รักษาประตูก็จะเป็น มาเตโควา ทางด้านอตาลันตามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าตัวความหวังส่ง สคามาค่า เติมเกมลุกด้วย เทิร์น คอฟไมนอส ชาเดอร์ คีเทลาเลอร์ คุมเกมแดนกลางวาง มาริโอ ปาซาลิต ประสานงานร่วมกับ เอเดซอน วิงแบ็กซ้าย มาเตโอ รุเจลี่ วิงแบ็กขวา ดาวิเด ซาปาคอสตา แผงหลังสามคนมอบหมายให้ จอโจ สคานวินี อีซักเฮียน เบลัด จิมซิตี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นฮวนมูโซ คู่นี้ก่อนเกมเขาให้เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ เคยเจอกันมาสองครั้ง อตาลันตาชนะสองนัด ผมมองว่า เลเวอร์คูเซ่น นักเตะสมบูรณ์ทุกตำแหน่ง คาดว่าน่าจะชุดที่ดีที่สุดลงบู๊ ส่วนทางอตาลันตา ความพร้อมนักเตะนัดนี้ มีผู้เล่นบาดเจ็บสามคน แต่นักเตะตัวหลักยังอยู่กันครบ มองแล้วเกมนี้แลกกันเดือดแน่นอน มีโอกาสออกได้สามหน้า แต่ถ้าเลือกทีมที่น่าเชียร์ ผมยังมองไปที่เลเวอร์คูเซ่น น่าจะเฉือนชนะไปได้ในคืนนี้ คืนนี้ให้ตามเชียร์ เลเวอร์คูเซ่น เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ